เราอีกนะครับตอนนี้ เพราะอะไรยังไงนะครับ มานะครับ FC นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ นะ เพราะอะไรยังไงนะครับ เพราะว่า มันจะไปร้องเรียนอีกแล้ว FC จะไปร้องเรียนอีกแล้ว นะ มันจะร้องเรียนอีกแล้ว นะครับ FC นะ มันให้โอกาสนะครับ ว่า ให้ทำการนะครับ หรือถอนซะ มันว่าอย่างนั้นนะครับ นะ มาเล่นงานอีกแล้วขนาดเขาไม่ได้สนใจนะครับเขาไม่ได้มีอะไรเลยนะมันยังเอาไปเล่นอีกแล้วนะครับ อาจจะร้องเรียนนะครับเห็นไหมเราอยู่ข้างในแท้ๆถามว่าเราไปทำอะไรให้ไม่มี นะ เขาบอกเขาเป็นนักร้องนะครับเขาก็ต้องร้องทั่วไป นะที่อื่นนะมีที่จะร้องนะเยอะแยะ ที่จะร้องอะเยอะแยะทำไมไม่ไปนะครับ โดยเฉพาะที่นั่นเท่านั้นหรือ โดยเฉพาะที่นั่นเท่านั้นเหรอ ที่จะไปร้อง ที่อื่นน่ะเขาต้องการความ ยุติธรรมนะต้องความถูกต้อง นะ ทำไมไม่ไปอ่ะ ใช่ไหม คุณวิโวนะสวัสดีครับผม โดยเฉพาะที่ จำปาดงนะครับมันจะร้องอีกแล้วนะครับ คุณสิริกุลสวัสดีครับผมนะครับ มันจะร้องอีกแล้ว FC นะครับช่างใหญ่เรานะครับนะมันบอกให้ทำการ รื้อถอนซะ นะ มันบอกให้ทำการรื้อถอนซะ นะถ้าไม่อย่างนั้น มันจะร้องเรียนนะดูเอาเองแล้วกัน เรานี่อุตส่าห์ไม่ยุ่งไม่อะไรกับมันนะปล่อยให้มัน ไม่ไปอะไรกับมัน เพิ่งเสร็จงานค่ะโอ้ใช่ไหมครับผมนะ มันร้องอีกแล้วนะ FC นะมันจะร้องเรียนนะครับ ร้องเรียนช่างเรานะครับ นะ เอ้า ก็ที่แกทำอยู่นั่นไงนะครับแกทำอยู่นั่นไง นะ แกทำที่ แกกำลังสร้างอยู่นั่นแหละนะครับมันจะร้องเรียน มันบอกว่าทำถูกต้องไหม ขอ มีแบบแปลนไหมขออนุญาตหรือยังมีใครควบคุมหรือเปล่าเห็นไหม ถ้าไม่มีมันบอกให้ทำการรื้อหรือทุบทิ้งซะ นะ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะร้องเรียน ดูเอาเองแล้วกัน FC นะ มันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงถามแค่นี้ก่อน นะ ทั้งที่เรามันไปยุ่งกับมันเลยนะเอาบอกตรงนะครับไม่ได้ไปสนใจด้วย ไม่ไปยุ่งเลย แต่มันก็วนเข้ามาจนได้ นะมันแบ่งภาคกันนะครับตีกันนะ ดูเอาเองแล้วกัน FC นะครับแล้วคิดว่าเนี่ย เขาไม่ได้สนใจเนี่ยมันพยายามจะดึงให้เขาสนใจให้ได้ นะ ด้วยวิธีแบบนี้ FC ว่าคิดว่ายังไงเนี่ยนะ FC ลองคิดดูว่าจะยังไง อ้าวมันก็ถามว่าคุณขอเข้ามาหรือยังนะมันถามว่าคุณขอ คุณดำเนินการ ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าว่าอย่างนั้นนะมีใบเอกสารไหม มีใครควบคุมงานไหมวิศวกรไหมเห็นไหม มันถามแล้ว นะ ถ้าไม่มีมันบอกให้ทุบทิ้งให้รื้อทิ้งนะมันว่าอย่างนั้น ดูนี่ ดูเอาเองแล้วกันนะ FC ดูเอานะครับ มันบอกว่าต้องมี นะมีใบแบบแปลนไหม มันว่าอย่างนั้น นะ ทำการขอ ตามถูกต้องไหมมีเอกสารไหมมีใครควบคุมหรือเปล่าวิศวกรควบคุมไหมทำถูกต้องไหม โอ้โหมันเล่นทุกเม็ดนะครับ ดูคนแบบนี้ คิดว่าจะอยู่ด้วยกันได้ไหมเนี่ย FC นะ ถึงว่าสิ วิบากกรรมมันเข้าฝั่งนู้นรัวๆมันเป็นแบบนั้น ใช่ไหม มันบอกต้องมี ต้องมีเอกสารนะครับ ไปทำการขอเข้ามาหรือยังนะ มีการเซ็นใครเซ็นมั้งมีใครควบคุมวิศวกรควบคุมไหมอย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหม มันพูดอย่างนี้ เห็นไหมถ้ามีก็แล้วไปมันว่างั้นถ้าไม่มีล่ะ นะครับ เขาบอกมันโน่น เหรอ มันบอกว่าภายใน7 วันถ้าไม่ทุบทิ้ง นะมันจะร้องเรียนเห็นไหมล่ะ ชัดเจนไหม มันจ้องอยู่แล้วแอดบอกแล้วมันจ้องอยู่แล้ว นะ ดูเอาเองแล้วกันนะครับ เอาพ่อมันนู่นเหรอ นะมันเป็นยังไงนะ FC ลองคิดดูสินะเราทำอะไรเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามันจะไปขัดขนาดเขาทำอยู่ในที่ของเขาเขาไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันนะครับมันบอกอันตราย นะเดี๋ยวพังมาใส่หัวคนอย่างงู้นอย่างนี้นะถามว่าที่เขาทำมันมีไหม ที่ทำผ่านมานะมีไหม ใช่สิเมื่อไหร่จะโดนใช่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเมื่อไหร่มันจะโดนสักทีเนี่ย เห็นไหม FC ก็ลองคำนวณดูเอาเองลองคิดกันดูเอาเองแล้วกันนะว่ายังไงเมื่อไหร่ นะ ดูเอาเองแล้วกัน นี่ไงนะ FC ดูเอาเองนะครับ เราจะทำอะไรเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จหรอกนะมันไอ้คนนึงนี่มันขวางอยู่ เห็นไหมขณะเขาทำของเขาเองเนี่ย ดูที่เนี่ยเขามีเอกสารไหม ร้อง ทำการไป ทำเรื่อง นะทำการต่อเติมไหมหรืออะไรสร้างขึ้นมาหรือเปล่ามีวิศวกรควบคุมงานไหมอย่างโอ้โหนะครับมันพูดอะนะ มันบอกว่าต้องพังต้องรื้อ นะถ้าไม่มีต้องรื้อออกมันว่า <laughs> ถ้างั้นมันจะร้องเรียนนะโอ้โหเป็นไงใหญ่มาก นะใหญ่มาก ดูเอาเองแล้วกัน FC นะใหญ่ เขาใหญ่ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> ทีมัน เลย ใช่ไหม ก็เห็นเอาเองแล้วกันดูเอาเองแล้วกัน FC นะ ไปดูเอาเองนะครับ มันก็พูดอย่างนั้นจริงๆมันบอกว่าไม่ได้ นะ มันไม่ได้มันต้องดำเนินการมันว่าอย่างนั้นนะ ต้องมีการ มีเอกสารนะครับขอมาแล้วนะอย่างถูกต้อง แล้วก็มีวิศวกรควบคุมงานหรือเปล่านะโอ้โหมันละเอียด โอ้มันรู้สึกว่าจะเป๊ะเป๊ะไปหมดนะที่คนอื่นเขาทำไม่เห็นมันมี ขี้หมาอะไรนะครับเขาก็ทำกันโคมโคมเห็นไหม นะเห็นหรือเปล่า FC ดูเอาเองแล้วกัน มันนี่ต้องเล่นงาน ช่างใหญ่อย่างเดียว เห็นไหม คนอื่นมีมั้งไหมนะ มันไม่ไปดูบ้างเหรอ หรือว่ามันมองไม่เห็น คนที่กระทำผิดเยอะแยะมากมายนะโอ้โหเป็นไง หรือว่ามันไม่กล้า โอ้โหเป็นไงชัดเจนไหม FC นะโอ้โห นะมันบอกไม่ได้งานนี้นะครับมันยอมไม่ได้มันว่าโอ้โหนะมันยอมไม่ได้ มันยอมไม่ได้มันว่าอย่างนั้นนะ เห็นไหมล่ะ มันเห็นแล้วเนี่ยมันทนไม่ไหวมันว่างั้น ถามว่าเราไปสร้างบนหัวมันไหม ถามแค่นี้นะครับ FC เราไปสร้างบนหัวมันไหม ก็ไม่ใช่เห็นไหมล่ะ แล้วมันเดือดร้อนอะไรนะครับ นะ มันเดือดร้อนอะไรมันบอกไม่ได้เราเดี๋ยวพังมาใส่หัวคนอย่างงี้ นะที่เขาทำมันมีไหม หรือกลัวมันจะโดนเองนะครับมาพังใส่หัวมันเองหรือเปล่า นะ ดูเอาเองนะคนมันอิจฉานะครับ นะ เขาบอกว่าทำไปทำไมนะเสียงบประมาณมันว่างั้น ตังก็ไม่ใช่ตังเขามันรู้ได้ไงไม่ใช่ตังเขา นะ มันรู้ได้ไงไม่ใช่ตังเขา นะ เงินเขาทางนั้นนะครับที่เขาออกมานะครับ โอ้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ FC นะดูเอาเองแล้วกันนะครับว่ามันยังไงนะครับงานนี้นะครับ มันสุดๆแล้ว จะทำยังไงกันดีFC นะจะทำยังไงกับมัน นะ มันไม่ยอมลดลาวาศอกให้เลยอ่ะนะดูลักษณะแล้วเนี่ย เห็นไหม ทำทุกอย่างทำทุกรูปแบบ แย่ๆนะ FC นะ เราจะทำอะไรเนี่ยรู้สึกว่าจะไปกีดขวางนะครับ นะหรือไปทำอะไรให้มันเจ็บช้ำน้ำใจมันบอกมันทนไม่ได้ที่อื่นเขาทำเยอะแยะไป <coughs> มีเรื่องมีราวน่ะ บ้านเมืองเรามีเรื่องราวเยอะแยะ ไม่เห็นไปดูตรวจสอบมันว่า มันบอกมันเป็นผู้ร้องเรียน แล้วเป็นไงคนที่ร้องเรียนกันเป็นโดนกันละนาวเห็นไหม เป็นยังไง FC ลองดูเอาเองแล้วกันนะ เพราะอะไร ทำไมถึงทำแบบนั้นโอ้โหนะเราต้องขึ้นนะครับ ขึ้นรอบดึก เห็นแล้วเอ้า มันจะไปร้องเรียนเขานี่นะครับ มันจะไปชี้แจงให้เขาเห็นนี่ เฮ้ยมันใช่เหรอแบบนี้นะครับ <laughs> นะ มันบอกไม่ได้นะ มันบอกไม่ได้นะเพราะว่าอะไร ถ้าไม่รื้อเนี่ย มันรายงานแน่นอนนะครับมันร้องแน่นอนมันว่าให้ไปตรวจสอบ นะโอ้โหเป็นไง เพราะอย่างนั้นเนี่ย มันแบกไปอยู่หรือเปล่านะมันไปแบกหรือเปล่านะมันถึงมันทนไม่ได้นะ FC มันไปแบกดอก นะ